สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีเข้าสู่ช่องบชน5 ชาแนล นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆ เข้าสู่บริเวณ ทางไปลานจอดรถนะครับ ก็เป็นกุฏิเจ้าอาวาสนะครับ ก็จะมีน้ำตกจำลอง มีปลาครับ ปลาคาร์ฟนะครับปลา หลายสีนะครับปลาคาร์ฟหลายสีนะครับ บรรยากาศข้างๆกุฏิของเจ้าอาวาสนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทางไปลานจอดนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปทางบริเวณลานจอดนะครับ ก็ ติดโควิดนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมี นักท่องเที่ยวเข้ามา อันนี้คือทางลัดนะครับ ภายในบริเวณ โบสถ์นะครับ ที่ตั้งของ พระองค์ใหญ่นะครับ หอระฆังนะครับค่อนข้างโบสถ์ นี่ครับสวยงามมากครับ คือ ประดับ ต้องถอดรองเท้านะครับ รองเท้าก็จะถอดไว้ประมาณนี้ครับ อันนี้คือบริเวณ ด้านข้างครับของ อุโบสถนะครับ ภายในก็ จะมีพระองค์ใหญ่ครับ ประดิษฐาน ตั้งไว้ให้ ประชาชนเข้ากราบไหว้นะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็ จะมีแต่ละซุ้มนะครับแต่ละจุดนะครับ ทำบุญบูชานะครับ ทำบุญบูชา สะเดาะเคราะห์นะครับ ถวายสังฆทานได้ครับเพื่อนๆมา ภายในบริเวณด้านในนะครับ ส่วนตรงนี้คือเป็นบริเวณด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้ครับ นี่คือบริเวณด้านข้างครับก็จะมี พระสงฆ์นะครับ คอยทำพิธี ถวายสังฆทานครับรับสังฆทาน นะครับ ส่วนนี้ก็ กำลังจะเดินไปด้านหน้านะครับอันนี้ด้านหน้านะครับผมเดินจากด้านหลังมานะครับ เดินมาจากด้านหลัง เดี๋ยวจะพาเดินไปด้านหน้าก่อนนะครับเพื่อนๆชมด้านหน้าก่อน นี่ก็จะพา ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นกองสมัยโบราณนะครับเพื่อนๆ กองใหญ่ครับ โอ้เสียงดังมากเลยโอเคครับคลิปนี้ขอลงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเสียงดังครับน่าจะมีการก่อสร้างครับผม ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ